การ เกษตรอำเภอทุกอำเภอ คณะกรรมการประกวด ด้วยสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดกิจกรรม
เกษตรอำเภอทุกอำเภอนะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานของสำนักงานเกษตรจังหวัด เพื่อจะเป็นสิ่งที่จะรับรองให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะขามหวาน 2568 นะครับ ก็ต้องนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของ
โดยกำหนดตัวอย่างมะขามหวานที่ส่งเข้าประกวดจำนวน1 กิโลกรัมต่อ
มานานหรือยัง
ถ้าเราพักเบรกพักเที่ยงแล้ว เราจะเริ่มประกวด ประมาณบ่ายโมงนะคะ
ครับสำหรับพันธุ์สีทองนะครับ ก็จะมีลักษณะประจำพันธุ์นะครับฝักมีขนาดโตปานกลางถึงค่อนข้างนะครับ จะต้องหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็จะแนะนำนะครับ ให้มีการปรับปรุงนะครับ น้ำตาลเข้มรสชาติก็คือมีความหวานนะครับ ที่สำคัญเลยเขามีเอกลักษณ์ก็คือ
ร่อนเอาเม็ดออกง่ายๆเนื้อหนาเมล็ดเล็กนะคะลักษณะ ของสายพันธุ์สีชมพูคือ เหยียดตรงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะพันธุ์สีชมพูเรานะคะ แล้วก็
แต่ก่อน เวียดนามก็ต้องการ แต่ถ้าไปนะเขาบอกว่า
กายทอง กายทองนะคะตะแปะตะแปะจำเนี่ยตะแปะดีกว่า
ตะแปะประกายทองหรือตะแปะของเรานะครับ มีตัวอย่างจากเกษตรกรนะครับ มาส่งมากนะครับถึงใช้เวลาในการคัดเลือกมากเลยนะครับดู
เพราะว่า
อย่างเลยนะครับ ต้องผ่านสายตาของท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับมาก็คือเป็นท่านผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ โดยเฉพาะด้วยนะครับผม
พันธุ์สุดท้ายพันธุ์อื่นๆนะคะสายพันธุ์นี้หลากหลายมากมีหลายชนิดนะคะมีหลายพันธุ์
ได้แก่พันธุ์อะไรบ้างครับ
เพชรอัมพร
พันธุ์อะไรบ้างครับ
หลายสายพันธุ์อันนี้ก็จะ เขาเรียกว่าคณะกรรมการจะพินิจพิเคราะห์พิจารณาเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีความหลากหลายพอเป็นสายพันธุ์อื่นก็จะอยู่ในปนรวมกันนะคะเพชรอัมพรเพชรซัปเปอร์นะคะแล้วก็ไก่
ได้แก่อะไรบ้างครับ การลดการมีแบบไหนบ้างครับอย่างถูกต้องนะครับของเรา
เอาแล้ว ปลูกให้เขาอ่ะ
นี่น่าสนใจต้องแกะให้ครบ
อันเนี้ย ใช่ไหมคะที่เรียกว่า เมื่อกี้แม่เขาอธิบายอยู่ เป็นราคา อ๋ออาจารย์
ครับผม
ค่ะที่เพิ่ง ค่ะอาจารย์คะ พอดีตัวเองก็ ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ ราขาวอะค่ะสรุปแล้วคือทานได้ หรือว่ายังไงคะ
ไม่มีหน่วยงานรับรองครับ
อ๋อ
แต่ตามที่เราทดสอบ
ค่ะ ค่ะ
รามันไม่มีผล ต่อร่างกายหมายถึงว่าไม่มีผลในทางลบต่อร่างกาย
ค่ะ
แต่ไม่มีหน่วยงานไหนกล้ารับรองว่ากินได้
อืม อืมค่ะ
มันยังสายพันธุ์มันยังไม่นิ่งสักระยะหนึ่งก่อน ต้องไปทาบมาปลูกสักระยะหนึ่งทาบมาปลูกถ้าต้นเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดต้องเอามาทาบแล้วมาปลูกในทาบหินปลูกทาบดิน มันก็จะเปลี่ยนลักษณะไปเรื่อยเหมือนไอ้ตัวไอ้แค่น้ำพรอ่ะแรกๆมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ฝักก็แป๊บสังเกตไหมมันจะเป็นแบบนี้เลยป่ะพอมันพัฒนาไปเรื่อยๆฝักมันก็เริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นเกิดจากการที่เปลี่ยนที่ปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นกระดูก
ใช่ใช่ใช่
ทีแรกเพชรอำพรก็เป็นนะทีแรกมาเป็นแบบนี้เลยนะนอกจากเนาะทีแรกเพชรอำพรมาแบบนี้เนาะตอนแรกๆเลยเนาะสไตล์แบบนี้เนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันเริ่มนิ่งแล้วมันเป็นแบบนู้นแล้ว
แล้ว
สวย
ตัวนี้ชื่อพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เพชรป่าสักน่าจะเพชรป่าสักน่าจะ
น่าจะ
มีตัวอย่างเดียว มีตัวอย่างเดียวเลย
ไม่หรอกค่ะ
สมัยก่อนนี่เด็กๆกินแต่ เม็ดมะขามคั่วหน้าหนาวมาผิงไฟโยนใส่ไปปุ๊บเนี่ย
อันนี้คือรสชาติต้องหวานสนิทคือลักษณะประจำพันธุ์มัน อันนี้ก็ลองชิมเจ็บ นี่อร่อยกรอบได้เลยครับ อันนี้นะ ต้องกินทางนู้นมีแค่นี้ กรอบไหมเนื้อกรอบไหมเนื้อกรอบเนาะ เนื้อกรอบเลย
กรอบไหมพี่พยอมกรอบ
เนื้ออร่อย 43
แต่23 33มาหวาน29
ไหนอร่อยเหรอเนื้อดำมืดเลยเนี่ยมันไม่ตรงพันธุ์นะพี่ เนี่ยเนื้อไม่ได้เนื้อไม่ได้ครับมันลักษณะพันธุ์ของมันไม่ใช่ครับ ครับเนื้อเป็นต้องถ้าสีทองอ่ะเนื้อที่จริงมันชื่อในหยัดแต่พอมันเนื้อเป็นผ่องทองเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีทองแต่พออย่างเงี้ยปั๊บมันไม่สีทองแล้วมันดำ
หรือว่ามันเอาไปอบ
น่าจะอบ